วันสองวันนี้คุณผู้ชมมีหลายคนได้รับ SMS จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่าแจ้งการจดตัวเลขมิเตอร์ผิด ก็เลยทำให้ระบบยืนยันการชำระค่าไฟไม่สำเร็จ ขอให้คุณติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านลิงก์อันนี้ เวลามีอะไรแนบลิงก์มาอย่างเงี้ยระวังไว้ก่อนเลยนะครับ ไปตรวจสอบกันครับว่าข้อความนี้ชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
ชัวร์หรือมั่วนิ่มตรวจสอบกรณีการส่ง SMS ระบุการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แจ้งการจดตัวเลขมิเตอร์ผิดทำให้ระบบยืนยันการชำระค่าไฟไม่สำเร็จ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านลิงก์ตรวจสอบไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้คำตอบว่าไม่เป็นความจริงค่ะ เป็นฝีมือของมิจฉาชีพ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่มีนโยบายแนบลิงก์ไปกับ SMS เพื่อแจ้งเตือนการจดเลขมิเตอร์ผิดทำให้ระบบยืนยันการชำระค่าไฟไม่สำเร็จ และให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านลิงก์แต่อย่างใด หากมีข้อสงสัยให้โทรสอบถามที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งสองเก้า หรือไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ค่ะ